ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้รายการ Film Channel ได้รับเกียรติไปบันทึกภาพถ่ายทำรางวัลอันทรงเกียรติมากซึ่งทางกศน.จังหวัดนราธิวาสได้จัดงานให้ครูผู้สอนซึ่งมีความสามารถมีความอุตสาหะพยายามในการทำหลักสูตรการสอนจนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติชื่อรางวัลว่าครูยิ่งคุณและครูขวัญศิษย์
เจ้าฟ้ามหาจักรีหรือ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Princess มหาจักรี และพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อเป็นองค์กรหลักมหาจักรีเป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่น และสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศต่างๆ ลาว มาเลเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต และเวียดนาม และประเทศไทย โดยมีการคัดเลือกครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลั่นกรองในระดับต่างๆ คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จึงเห็นสมควรได้มีรางวัลสำหรับครูไทยรองจากรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีอีกสามรางวัล ดังนั้นประเทศไทยจึงมีรางวัลรวมทั้งสิ้น สี่ รางวัลประกอบด้วย รางวัลที่หนึ่ง รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจำนวนหนึ่งรางวัล ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด รางวัลในกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเต ประเภทที่สอง รางวัลคุณากรจำนวนสองรางวัล ซึ่งเป็นครูที่มีคะแนนลำดับที่สองและลำดับที่สาม ในปีการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี มีมติพิจารณารางวัล
ท่านประธานจะดำเนินการนะคะ มอบรางวัลนะคะ ให้กับครูนะคะ ยิ่งคุณนะคะ หกนะคะ ปัจจุบันก็เป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะ โรงเรียนบ้านสะปอม อำเภอตากใบนะคะ ในส่วนของเขตสองจังหวัดของนราธิวาสนะคะ ครูขวัญศิษย์ท่านแรกนะคะ ครูอนุโนไทยนะคะมะนีเองนะคะ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ อยู่ที่โรงเรียนรือสอพนุปถัมภ์นะคะอำเภอรือสอนะคะ และท่านที่สองนะคะ ครูขวัญศิษย์รางวัลที่มีเกียรติอีกรางวัลหนึ่งค่ะ ครูวนิดากิตติโชควัฒนาวิทยาฐานะนะคะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านยี่งออำเภอยี่งอปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จนะคะ อีกทั้งยังออกแบบให้เรียกว่าเผยแพร่นะคะ ให้แก่เพื่อนครูด้วยนะคะ ขยายผลในการปฏิบัติรองนิดนึงนะคะ จะได้ให้ท่านรอง นะคะ ในส่วนของกล่าวเขาเรียกว่ายินดีแสดงความยินดีนะคะ ก่อนที่จะได้นั่งจริงค่ะ ว่ารางวัลนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในชีวิตของข้าราชการครูเลยนะ
รับรางวัลครูขวัญศิษย์นะครับ ซึ่งเป็นครูในเครือข่ายของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ และท่านแขกผู้มีเกียรติรวมทั้ง คุณครูที่เคยได้รับรับรางวัลนี้นะครับ ทุกท่าน ในเบื้องต้นเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับจังหวัดนราธิวาส ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ระหว่างการสรรหาอยู่นะฮะ ก็จะมีอยู่ผมกับรองไพโรจน์ตอนนี้รองไพโรจน์ก็ไปราชการที่กรุงเทพมหานครนะครับไม่ได้ จากเวทีตรงนั้นเวทีตรงนี้ที่เป็นการประกาศนะครับ เกียรติคุณแก่ทั้งทั้งสามท่านนะครับให้เป็นที่รับรู้ณที่ประชุมชนนั้นโดยภาพใหญ่โดยมหาชนนะครับ ท่านบอกไม่ได้นะ ที่ไม่ได้ ก็รู้ความหมายว่ามิอาจไปมอบ ในที่ใดๆนะครับ ที่ไปปนนะฮะ ไปร่วม กับเกียรติอย่างอื่น เพราะเป็นการ ยันนะครับเป็นการดันนะฮะเป็นการยืนยันว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีเกียรติสูงยิ่งสำหรับ คนที่ก็เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ ในเบื้องต้นจึงเป็นประธานในพิธีมอบครูยิ่งคุณ มอบครูรางวัลขวัญศิษย์นะครับที่ได้รับรางวัลอันเป็นเกียรติสูงยิ่ง ในกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครับคนให้เกียรติสูงสุดสำหรับ เกียรติของคนไทยนะฮะก็มีสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น
ครับท่านผู้ชมครับ พวกเราทีมงาน Film Channel ขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับคุณครูผู้เก่งทั้งสี่ท่านนะครับ ทีมงานจะนำสาระดีๆและความเคลื่อนไหวภายในจังหวัดนราธิวาสได้ติดตามชมต่อไปครับ สวัสดีครับ
ที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้าง แนะนำแนวทางอย่างรู้ บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยยามมา